ครับ สำบายดีช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆพี่น้อง ที่บ้านสวนวัชรพลโซนอิงดอยนางอยู่ เลาะสวนช่วงบ่ายๆพี่น้อง ท้องฟ้าบรรยากาศ เมื่อนี้ก็เป็นครึมๆพี่น้อง มีฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊ก บ่เห็นแดดจักเสีย เมื่อนี้วันเถาะ ผมก็สำรวจตรวจตาให้กำลังใจต้นไม้ต้นไรผมคือเขาเหมือนเดิมมันละ เออแต่ว่าค่ะ ก็เบิ้งซุมือละแต่ว่าหันบ่ได้ถ่ายทำลงช่อง YouTube เออ มือนี้จังได้บุขึ้นมัน ยังสำรวจตรวจตาเบิ้ง ซึ่งมะพร้าวน้ำหอมมันกำลังเริ่มสิออกจันแล้วพี่น้อง สองปีกับสามเดือน กว่าๆเลยเด้ นะครับ ต้นบ่ใหญ่ดอกมันออกจัน <laughs> มันดอเนาะ <laughs> สองปีกว่า เออสมนี้กับเจ้านายก็ทยอยออกมาพี่น้อง ผมสิย่างรอเบิ้ง ตรวจเช็คเบิ้งว่ามีศัตรู มีด้วงบักเผาด้วงแรดรบกวนบ่ อันพวกจอดบ่อยย่ำขึ้น มันสิมากินย่ำขึ้นได้พี่น้อง น้ำที่เดียวเห็นนี่คือน้ำพลังโซลาร์เซลล์ มันจะปิด <laughs> เปิดให้มันอ้วนน้ำมันบักเผานี่แหละพี่น้อง เปิดให้มันอ้วอยู่จังสิ เออ เอาที่ปรับระบบน้ำไม่ก็เลยท่านได้ปรับหรอก ค่าเห็ด ค่าตีเขาอยู่มันนี่นวดเขา นวดเขา เออ เขาไม่ เข้าเจ้ามะลิปทุมธานีหนึ่งศูนย์ห้าที่มันเกิดเราเอง คนโบราณเอื่นเขาเหี้ย เขาเจ้าก็ว่าเขาเหี้ยว่าให้บงหมาหลงใบเลี้ยงผมก็เลยเกี้ยวเกี้ยวเรามาตีได้ เมื่อหลายตัวไปกินได้เป็นเดือนสองเดือนพอละ หมดแต่แล้วอาบน้ำอาบท่า มันคายเด้ <laughs> บ่คือรถเด้ เอออันนี้ก็คงอีกว่านั่นเกิดล้อคงจะออกกัน ในปีนี้ละปีหกเจ็ดนี่ละพี่น้อง เพราะว่ารุ่นเดียวกันเขาเริ่มออกแล้วไป ปลูกมือเดียวกันเนี่ย เออย่างสำรวจตรวจตาเพิ่ง ว่ามันเป็นยังไง <laughs> อืม ออกจันพอว่าเพ่ๆมาผมก็สิรายงานรถดอกพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ถือย่างไปเบิ่งซุ่มต้นที่มันออกจัน ว่ามันเป็นจังไดมันเจริญเติบโตบ่ หรือมันออกจันแท้แล่แลบดินแช่แลบอยู่ว่าไปบ่มานั่น เออเขาก็ต้องศึกษา เออเบิ่งไปเรื่อยมื้ออื่นก็สิตัดหญ้าท่านนี่มันแล้วเครื่องเขาจะซ่อมแล้ว ร้านซ่อมโทรมาว่าแล้วแล้วเด้อว่าซั่น เออโอ้ซ่อมแต่เสียเป็นพันพี่น้องเครื่องซ่อมก็ได้ เครื่องตัดหญ้า เราซ้ำซื้อไม่อีกเครื่องไปละ พันบาท เปลี่ยนแหวนลูกสูบ ลืมเติมน้ำมันเครื่อง ว่ามันลืมดอกมันข้อกระเทือน มันก็ไปห่างจนมองมองพ่อกระเทือนนั่นแหละ ห่วยเอาเถอะ ยังรอเบิ่ง ศัตรูมันเคยรบกวนเด้ เคยเจาะผมปิดหูไว้แล้ว ปิดรูไว้แล้ว ต้องตรวจเช็คเบื้องทุกต้นพี่น้อง เกือบเกือบสองร้อยต้นพุ่นแล้ว ผมก็ยังอยู่พวกนี้แหละ <laughs> เออซุ้มปลูกสามก็กำลังงาม เออ มันตายเด้เนาะเห็นจังไง เออใครอยู่จะเลื่อนเติบโตขึ้นมาอยู่พี่น้อง ขึ้นมือละคืบเออมือละนิ้วมือ อยู่ แลบลิ้นขลาดขลาดขึ้นมาอยู่ใครอยู่ <laughs> เออจันแรกของเขาเด้ จันแรก ยังเบ็ดหาอยู่สิละ อย่างน้อยก็สิทยอยทยอยขึ้นมา เออ ดวงตะวันกับบ่ายค่อยลงมาน่ะบ่ายสามโมง เกินกลัวๆพี่น้อง สำรวจตรวจตา ดูแลเบิ่งว่าสิมีดวงแรดดวงมะพร้าวลบวันบ่เบิ่งแต่เงาพุ่นละมา อันเป็นกล้วยอ้อยเหาะแอ้แหะเฝ้าจัดการ <laughs> เขาละ เออยึกหัวหย่ำกล่อมรถพี่น้องแม่งข้ามสิดอก กินดิบกับบุเบีย แต่เปิ้นอีสานก็ใหญ่ถ่วมหัวเราไปปีนี้ ขามเทศประขามเลี้ยนก็โอเคได้กินปีนี้ละเริ่มกินมาที่ปีไก่ มะขามเลียนหรือว่ามะขามเทศ หน่วยพันใหญ่อยู่เด้ ซองคักซองแหน่ไปไหนพี่น้อง <laughs> ซองหาเด้ หาศัตรูที่มันมาลุกวันมะพร้าวเขานี่นะ เผลอว่าได้ละหันเผลอเลยแม่นละ บักจอบลอย <laughs> บางคนก็งงอยู่ว่าคือมัดไว้ ก็เอาใบข้าวเนี่ยมัดคือว่าขันมันปวดพาดขึ้นมานี่ลมพัดมันหักยอดอ่อนๆเนี่ยผมมีประสบการณ์มาแล้วพี่น้อง บทเรียนมาแล้ว ขันว่ามัดไว้นี่มันออกยอดขึ้นมามันอ่อนหัวเด้ ลมพัดหักโกรถ <laughs> ก็ขึ้นไหมคือก็จะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์ เออเพื่อเพื่อก็สิเสียศูนย์ บางต้นก็เสียศูนย์เด้พี่น้อง เออจังสิละผมจะมัดไว้แบบนี้ เออสำรวจตรวจตาเบิ่งใบมันว่ามีศัตรูบ่ โดยมากแมลงปีกแข็งตัวดำๆน้อยๆดิ มันสิเจาะใบใบก็สิบ่งาม เออเพราะฉะนั้นต้องเบิ่ง เออจังต้นนี่ต้นงามๆพอดีดวงบักพร้าวเจาะดวงแรดเจาะเสียศูนย์เลยพี่น้อง เสียศูนย์เลยเห็นบ่นี่ต้องเป็นบักพร้าวเอ็นนี่บัดนี้ เออว่าสนอกเอาพอเป็นหยัง เป็นบักพร้าวเตี้ยบักพร้าวเอ็นเท่านี้กี่เดีก็ได้ยังเป็นหยังเดียวข้างใต้ ปานหัวพญานาค <laughs> เออโอ้ยนี่ให้สิ บางต้นก็ถือด้วงแรดหรือว่าด้วงมะพร้าวเจาะ กินยอดซัวเขาจะมาพ่อซัวที่ป้งไม้บัดนี้ เออเอาก็บ่เป็นหยัง ก็ขึ้นคือเขา บ่ต้องไปย่านบ่ต้องไปท้ออย่าเสียกำลังใจ อืมสู้ลูกเดียว อันนี้เดือนหน้าก็ต้องกรีด ยอดออกอีกเด้นี่กรีดลำต้นมันน่ะที่เป็นเยื่อมันนี่ กรีดออกจากพอดำพอดี เออเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออดูไปเรื่อยๆ เออนี่คือจัน เริ่มบอกจันแท่งจันคือง่าสั่งนี่สิพี่น้องนี่ละนี่แหละจันมันละนี่สองจันต้นนี่ ผมจะเอาผ้าแดงมัดกาไว้มันหลายต้นลืมดิ <laughs> ต้องสังเกตต้องสมือว่ามันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าโผล่อยู่ เดี๋ยวนี้รุ่นกันต่อว่า มันที่เป็น ผู้คือที่เป็นแม่ขันมันเป็นตัวแม่มันที่เป็นคือเขามันนี่ออกป้องแองแป้งตัวปอเตแปะดอกเป็นตุ้มเป็นตอแล้วนั่นละมากเขาละนั่น เบิ่งกันต่อไปนะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งกันต่อไปเรื่อยๆ เออ ติดตามประเมินผลอยู่สิแล้ว อืม ยางเลาะ เออ จังสี่ละบางต้นนั่นสิ เออถือด้วงเลียดกัดยอดเต้นน้อยกลายเป็นหัวพญานาคพ่อว่าขึ้นมา โอ้ส่วนที่ส่วนที่ขึ้นสภาพปกติก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ดินี่ ไหวเขาตลอด มีทุกบทบาทตัวละพี่น้อง บ่บ่บ่ร้องบ่รู้อีหยังไรเนาะ เออ แม่บ้านเราก็เสียหยาวจากป้าคาแล้วสินี่ ป้าคาเหน็บไป มันก็เกิดกระแพบ่อึดกิน เออ <laughs> บ่อึดอยู่บ่อึดกินดอก ไม่อึดอยู่ไม่อึดกินดอก เบิ่งบักพริกพูดล่ะพี่น้องงาม ลวกลวกก็พูด หลานสาวา เอามาเก็บให้ตำแก้วพี่ดินเดียวคุณหน้าเส้นวายมันท่านได้ตรงท่านได้แก่จังน้อยมันกินบ่เบิดพุ่นดอก <laughs> <laughs> แต่ละแต่ละบวกซีเมนต์นี่บ่อย มีทุกบวก แจมกันกับบักนาวเปลี่ยนที่กิจนี่แหละพี่น้อง อืม เขาเหลียวที่นี่มันเขาข้าเจ้าดอกมันเขาผมดอก เออของผมมันมีแต่รั่วอาลาดนี่ห้อยกระท่อมปูน นะครับ <laughs> คนละคนละปากส่วน เออ แม่บ้านเราก็ปลูกไว้อย่างเดียว <laughs> บางต้นมันก็บ่งามคือกันเลยพี่น้องปลูกมือเดียวกัน เกี่ยวกับดินแน่เป็นสั่นละ เออดินแน่เขากับบำรุงโดยเอาการปุ๋ยคอก เกลือแน่เป็นสั่นละปุ๋ยเคมีแน่สูตรเสมอแน่ใส่ก็เริ่มโอเคแล้ว เออที่แรกก็ห้วยท่อคืออะไรผมสิใหญ่บ่ล่ะพะนะ ใหญ่อยู่บ่ได้ <laughs> กำลังถอดยอดเอกอาขึ้นมามันก็บ่คือหนังการ์ตูนแล้วเนาะ ปวดพาดขึ้นจังได๋ บ่แม่นหนังการ์ตูน <laughs> เออ พวกหลานนกเจ้าอ่ะ อันนี้กล้วยผมจะตัดใบออกให้มันเหลืออยู่ต้นละหาก้านเท่านี้พี่น้อง ต้นละหาก้านเท่านั้นพอ มันบ่ต้องเอาไปหลาย อันนี้บ่ตัดบ่ทันนี่ลืม เดินชม ป่าเผาด้านตะวันตก ขอบสระ <laughs> ย่างวัตถุมองสุแกละพุละกล้วยบ่โอ้ย สนุกกินพี่น้อง สนุกกินสนุกขาย <laughs> เออมันกินมาเบิดก็ขายท่านนั่นล่ะพี่น้อง ขายราคาถูกๆให้พี่น้องเขากินนะบ่ขายแพงดอกมันบ่พอสิร่ำสิรวย บ่พอได้ซื้อรถทั่วเรียนสายกรุงเทพขอนแก่นดอก เออ แจกพี่แจกน้องไปเอาบุญเอากุศลไปสั่นละ เออคนรวยก็บ่เห็นตายเอาเอียงไปน้ำใดดอก เอออยู่แบบพอเพียง โอ้ยปลาใกล้เดี๋ยวขอนเลยตัวนี้ บ่อนมือใบใบอยู่ในปลาขึ้นจากสาผมนี่แหละมาอยู่ทางนี้ สำรวจตรวจตายเบิ่งตลอดพี่น้อง เออ เดี๋ยวก็ออกกันสุดกระดาษมันรุ่นเดียวกันเนี่ย <laughs> ยังเลาะเบิ่ง ด้านตะวันตกขอบสระ เนื้อที่เกือบหกไร่พี่น้อง ผมเฮ็ดเป็นสระใหญ่ ทุ่มทุนไปเกือบแสนบาทพอดีสระใหญ่เล็กๆเลี้ยงปลา ใช้น้ำทางการเกษตรแน่ไปซะละ ไม่อาบ <laughs> เออเพราะหัวใจหลักของการเกษตรก็คือน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้น้ำพลังโซลาร์เซลล์หรือพลังแสงอาทิตย์ จากหมู่บ้านข้าเจ้าแน่ จากบ่อส่วนตัวแน่ไปซะละ ใส่เจ้าของหมู่บ้านแล้วข้าเจ้าก็สิว่า ไปเสียเงินอยู่นั่นละผ่านมิเตอร์อยู่ แต่ว่ามันเห็นแก่ตัวเกินไปมันก็บ่ดีนะเขาเลยเจาะ เกือบแสนขึ้นละ ไหลรวดรวดอยู่ละว่าจะกดสวิต งะออกเรื่อยๆจังซี่พี่น้องเพื่อให้มันต้นเตี้ย <laughs> งะใบออกสิบ่ต้องย่านมันหัก เบียดมัน ไม้ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนี่มันเบียดแบบนี้พี่น้องนี่ อืมอันนี้ผมสิใส่ยามาพ่นอยู่ที่นี่ก็ได้บ่เห็นตัวมันดอก มันหนีแล้ว <laughs> เพราะผมพ่นไปข้างนึงแล้วยอดแบบนี้นี่ ตรวจเช็คเบิ่งตัวมันเทียมดำดอก อืม ก็เป็นบางต้นดอกบ่เสมอไปดอกพี่น้อง บ่เสมอไป ถ้านี่ดูแลบ่ใครทั่วใครท่านเด้ เอ๊บ แล้วต้องมันตรวจมันเช็คที่พี่น้อง กันตันบ่ได้ เฮาเฮ็ดหยังก็สร้างเฮาต้องเอาใจใส่ดูแล ว่าแม่นว่าเฮ็ดแบบเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็เฮ็ดตามเขาเจ้าเฮ้อตามเขาเจ้าบ่แม่น จังซี่เห็นบ่นี่พี่น้องถือดวงแรดทำลายแต่น้อย มันก็เสียศูนย์ซะแล้วบัดนี้โง่ซะแล้วบัดนี้ก็ได้ขึ้นอยู่คือเก่าแล้ววะ นะครับ <laughs> โอ้ยเขาสนอ แต่ละต้นแต่ละต้นท่านนี่มันใกล้ป้าไว้ แม่งข้ามหัวมุมเพื่อออกจากมากินเดียวไว้แล้วก็เลี้ยวสักก็ผ้าซะแล้วต้นนี่ ว้ายเสียหายไปสามสองสามต้นไปแล้วเพื่อ ขัดกินขาดเครื่องขาดกลางไปบ่เกิดได้สามต้น อืมมุมนั่น เอาเอามาสามไม้ ปลูกไม้เสริมเรื่อยอยู่ดอกวะ ปลูกไม้เสริมเรื่อยอยู่ <laughs> ปลูกไม้เสริมเรื่อย บักพร้าวกะทิก็กำลังงามถ่วมหัวแล้ว ยี่สิบต้นมันจะเป็นกะทิคือกระทะกับเบิ้งไป เวลาห้อยนกมากินปลา นกปากห่าง เลิกด้วยน้ำพี่น้องท่วมหัวสร้างพอดี <laughs> ผมตื่นตื่น บ่กล้าลงผมก็ได้ นอกจากใส่เรือ ปลาก็ให้อาหาร แล้วมันละครั้งเพราะมัน มันมีอาหารธรรมชาติที่ดอก ผู้จอบร้อยก็ร้อยดีๆร้อยมาใส่เบ็ด ลักสวยลอยย่ำขึ้น ไม่อยากอายกล้องวงจรปิดขนาดมันเห็นภาพอยู่ดิ คันเขาสิไป จับไปหยังสิกะมันขนาดเกียด มันมีแต่พี่แต่น้องแต่ลูกแต่หลานนะรู้เท่าบ่ถึงกัน มันสิเสียน้ำใจกันก็เลยเอา ก็บอกเตือนแล้วล่ะอย่ามาเอาอีกเด้อสบายอยู่ พอแล้วล่ะไว้ตรงให้เจ้าของกินเนี่ย คนเฮาในขัน บ่มีศีลธรรมในใจล่ะเฮ็ดหยังก็บ่รุ่งบ่เจริญพี่น้อง ว่าพุ่นผมก็บ่แพงดอกเพราะมันบ่คือ <laughs> มันเป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วก็จะสุล่ำสุล่วงมาได้เถอะ เออ ลูกปืนมันบ่เข้าไปออกไปดิเจาะหน้าผากสมองฟงภาคมันดิ <laughs> ทางเทียมมันศูนย์ก็เป็นนี่คนเนาะ ขันติกลายเป็นขันแตก มุนอุ้ยปุ้ยสิ เอออันนี้ก็ว่าไปจังซั่นละเนาะ เออทั้งโซนแบบนี้ที่ เตรียมปลาเก็ดดงไปพุ่นละปลา เออปวดพ่อ <laughs> เพิ่นหมุนกินเนี่ยเด้เอ้า เวลาสงกรานต์เจอกัน <laughs> แม่บ้านเราก็ย้ายกล้วย เป็นแถวเลยเป็นดงกล้วยน้อยเลยบางนี้ ต้องย้ายขึ้นมาจากหมองน้ำท่วมมาไปพี่ มันจับระดับน้ำบ่ได้ว่าน้ำท่วม เป็นเลยของหอมผักชี โอ้ <laughs> คนเดียว เราปลูกใส่ ตัวกลางผักกระเทียมผมรดแม่บ้านก็ได้ เราหูจักบูว่ากระเทียมนี่ <laughs> ผมเหน็บกระเทียมไปกำลังเกิด เออ เราก็ตั้งเจตนาปลูกขึ้นแล้ววะ <laughs> หอมเนี่ยกระเทียมเนี่ยกำลังเกิด เออผักชีก็กำลังงางดินขึ้นอีกสัปดาห์นึงเลี้ยวเห็น อืมปลูกไว้พอได้กินพอได้อ้อมปู พอได้อ้อมใส่ปู นี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆก็ดีบ่ายสี่โมงแล้วแหละพี่น้อง แม่บ้านเรานอนอยู่อูอาปากเขาวออยู่เลยบ่รบกวน เลยบ่เอิ้น เออว่าฝนชลทานมื้อนี้คือสิ กรมอุตุเขาก็ว่ามันสิตกอยู่ตอนตกอีสานใต้แถวอุบลศรีสะเกษไปนั่นน่ะ ทางขอนแก่นภูเม็งเนี่ยมันแดนกันกับชัยภูมินี่พี่น้องฝาก ภูเม็งไปทางนั้นเป็นจังหวัดชัยภูมิ ฝากไปทางนี้เป็นอำเภอบันจา ชายแดนนี่แหละนี่ก็ได้ ฝากเอ็นไงไปนี่เป็น อำเภอบันแทน เลื่อยบันแทนไปนิดๆไปพุ่นแก้งข้ออาจารย์พี่น้อง ขันชัยภูมิตก กันรัศมีกันมาหอดฝากภูเม็งทางนี้อยู่ โซนอิงดอยนี่อยู่ โอ้ยกบอยู่นี่มาโตนแห้งทะยัน <laughs> จนคนตื่นไป เอออ่ะ พบพ่อกับพี่กับน้องบรรยากาศช่วงบ่ายๆเอฟซี เออฝากกดติดตาม คอมเมนต์มา ว่าแบบใดแบบใดขอคำแนะนำมา เนี่ยใดผมหูผมก็สิบอก นะครับ ตามที่ผม เฮ็ดสวนมาแล้ว ตั้งแต่ช่วงโควิดใหม่ๆพุ่นแหละพี่น้อง อยู่บ้านไรนะเล่าน่ะมันโอเคแล้ว ได้ขายได้จำหน่ายผลผลิตแล้วเกือบเกือบร้อยต้น ร้อยต้นนั่นแหละมันตาย ปลูกเสริมเอา <laughs> เออ อ่ะสำบายดีช่วง บ่ายๆ ใกล้เดี๋ยวค่ำมื้อนี้พบพ่อกับพี่กับน้องที่บ้านสวนวัชรพล ส่วนหญิงดอยนายอยู่คือเก่าเหมือนเดิม ขอบคุณขอบคุณเด้อ เอฟ ซี เพื่อนๆที่ติดตาม เออกับผ่านกด YouTube แล้วละสี่ร้อยคน เออผู้ติดตาม มันก็ไกลแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ มีพ่อหลายพันคนพุ่นละ อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับ บ๊ายบายมื้อนี้ครับผม